โอ้ยทำไมยิ้มงามแต่
คนงาม
เสี่ยบอย เสี่ยบอยอ่ะแนะนำแม่ ฮักน้องบอยแน่แม่
นี่เป็นแม่ฮักได้บ่อยเด้อค่ะท่าน คุณนายแพ้วแฟน นายก
ชัชวาล
ชัชวาลสายมงคลค่ะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
มื้อนี้แม่มาหยัง
แม่มาอะไรนี่ พาลูกมาถ่ายรูป
แม่พาลูกมารับปริญญาซ้อมรับบ่ซ้อมใหญ่รับปริญญา
เพิ่นก็เลยแวะมาหา
ก็เลย มาหาอ้าย
อ้ายเพิ่น
น้องบอยนำบ่
ค่ะมาหาหนู
อ้ายแสดงความยินดีนำ <laughs> น้องจบ
มาขอความยินดีจากอ้าย ในเมื่อเรียนจบแล้ว เลยมาถ่ายเวทีพร้อมเลย อันนี้ติดฉากฝีมือกับของเพิ่นล่ะค่ะ
ฉากเวที <laughs> เอาฉากเวทีมาใส่ให้มันแล้ว
เอาฉากเวทีมาใส่ก็คือเพิ่น
แม่คือพายกระเป๋าแล้วสิกลับละติ
จ้าแม่ก็สิกลับไปเฮ็ดฉากต่อบ่ทันแล้วอยู่
อ๋อนี่
สิเปิดวงแล้ว
ยังอยู่บันไดค่ะบ่ได้
ฝีมือแม่ติฉาก
เรื่องบันไดยัง
ใส่
งามๆอ๋อนี่ฝีมือแล้ว
บ่เสร็จ มื้อนี้ก็เลยมา รับปริญญาก่อน
โอ้ยโอ้ยจะเตะดูเลยตกกวดใบนี้ มันดังอยู่นี่นี่
เอาแม่คุยต่อ
จ้า
เอาแม่
ค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
สองทุ่มมันก็จะมาใหม่
ค่ะ
ได้น้ำแม่เอามาลงน้ำ
ใครล่ะ
ที่บอก ถ้ากันบอกไอ้ยินลงเลยในเกม
โอ้ค่ะค่ะขอบคุณมากๆแม่
ตาม
ดีใช่ปะ ค่ะดี
ป้าผู้คุมงาน น้องเหลือเม็ดได้ดีเด้อ
เออ
เห็นไผมาอยู่บ่นี่
กาวสิ
ตาคอยรถเลี้ยงมาให้
นี่แต่มันแน่นๆเด้อเต้นไปกูออกมาดิ
โอ้โอ้
แม่นถ้าคุณตามบักฮุง
ผมมาเติมมาตรวจงานเด้อ
เฮ็ดหยังเฮ็ดมาดีๆเด้อนี่
เอาแม่เฮ็ดเปียกตั้งแต่พูดตั้งแต่เที่ยงกับพักกินข้าวตัวเนี่ย
ผมมาเติมมาตรวจงานเด้อ
เพื่อออกว่าท้องเที่ยงมันกูออกเบิดเดี๋ยวพ่อสามงานบ่ เฮ็ดแน่นๆเด้อ
ผมมาเติมมาว่าแล้ว
ผมมาเติมมาตรวจงานแล้ว
เนี่ยพักกินข้าวกันเด้อค่ะ
ได้ยังกินน่ะนะ
พี่มาซองเบิ่งนี่เขาเฮ็ดพี่ เพียเพียเพีย บ่ต้องห่วงเรื่องกัน เป็นไงแม่สุดยอดบ่
ตำบักหุ่งถามบักใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ผู้ใดมาให้บักสุโอนี่บ้านเถอะ
ผู้ใดเต็มโอ้แม่เต๋
เอาขึ้นเหลือแต่ถาด
อยู่พุ่นแม่แม่จะว่ายังบ่แล้วจักอันพุ่นแล้วแล้วอันนึง
แม่มาสำนีสิสมโอ
ติดบ่แน่นมันสิเหี่ยล่ะนะแม่ว่าฮะ
แม่ อามาซ้ำนี่สบสมโบ
ห้วยถาด
เขาท่าเกาไหลคือหยังนี่เขาบ่ได้ยอมเด้
ห้วยเครื่องถาดผู้ดี
เขาท่าบุยเอาบุยเอาเกาอะนะ เสียมากินบัดนี้
เดี๋ยวแม่ไป
โอ้มันต้องอย่างกัน
มากินข้าวน้ำอันหมอลำเด้อพี่น้องพุ่นน่ะตำหุ้งถาดบักไง แซ่บบ่ แซ่บแม่ โอเค คันว่าบ่แซ่บไปหาหมอเด้อ บ่
แม่มาซิมให้ลูก
อะ บ่จ้ะบ่
ไม่ได้กินได้ถาด
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
ไปแดงครับโอโอ
วันนี้ยืมเขาอย่างนี้บ่จังรถแม่บ่ ยนกระเป๋าเขียวน่ะ มันเผ็ด เอากระเป๋าไปได้ไหมด้า พยายามมันเผ็ดไหม
ไม่เอาอยู่ละ
อันใดกันแม่บ่บายกับบ่แล้วดิพี่น้องว่าโลด โอ้ยได้ท่าเขามาเจ้า บ่แม่นกันแม่บ่ไหวนะบ่แล้ว
เอาตอนนี้ส่วนรวมตัว เหมือนกินปลาแดกไม่ได้
รวมกับผู้อื่นแน่รวมแม่ไม่รวมฮอดไรถอ รวมทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาหมดไม่ได้เจ้า
พี่น้องเอ้ยกันแม่บ่มาออกมากับบ่แล้ว แต่ละมื้อนี่ก็ย่างมื้อละ100รอบนี่ย่างมานี่
ย่างจนจอย
ย่างบ่จ่อย
ย่างจนจอย ย่างจนจอย
อู้อู้ อันนี้จะห่วงแล้ว
พี่น้องเพิ่นออกมาตรวจงานเพิ่นย้านบ่ถูกใจเพิ่นเลยลงมือทำเอง
เอากันแม่ไปเฮ็ดบ่แล้วแม่ ข้างนั้นพากันกินเขา
เหลือแต่ขึ้นลำ
จังน้อยก็สิขึ้นลำน้ำ จังสิจบแต่ละเรื่องนี่
จักก่อนแน่แม่
หันใจแห้งกับเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยสิขอยขึ้นลำจังใด แต่ขอยหันใจแห้งก็เมื่อยแล้วนี่เฮียแตกจาก
อ่ะฟ้อนก็ได้ฟ้อนก็ได้แค่ฟ้อน
บ่ละ ผู้ใดสิหาฟ้อนได้ดอก
เอาคันเป็นมืออาชีพจั่งใดก็ได้เด้แม่
บ่ดอกแต่ว่าอันนี้เฮ็ดได้อยู่นี่
เออคันมืออาชีพจั่งใดก็เฮ็ดได้
คุณแม่ตรงนี้ดนตรีในหัวใจ
เบิ่ง
มันโอเคบ่แม่
เบิ่งแต่ละคน
เอ้าก็เห็นว่าตรวจงานกันมาเบิ่ง ไปกินกับแม่กัน
เหี้ย
ได้เสืองามแท้ เป็นหยังก่อนเขาจะกินว่าหยัง ถึงบดไล่ก็ต้องไล่
คือบ่ไล่ก็ต้องไล่พะนะ ข่อยก็อยากได้เนาะข่อยก็ สีชมพูบ่เฮ็ดดอกบ่รับสีชมพู
มามา พี่เบนมาพี่เบน ไม่ได้จะกินไปเลยเดี๋ยวต้องกินไปด้วย นอนของหวานผมนี่ ไทยก็เบาน้ำแน่ เออหัวใจบอกเนี่ยไทยอยากจะพูดว่าผู้ใดไทยเนี่ย ไม่สิความเนี้ย โปรโมเตอร์ให้ภาพเขียวโปรโมเตอร์
ยังอยู่จัง
เขาบ่ให้เกี่ยวแม่ เขาบ่ให้เกี่ยว
ยังบ่
เบิ้งตาให้นี่เลี้ยงไอ้ห้อย
มามา
กาวจังมาก็
ว่าเป็นอย่างเดียวเมาเก่า
เจ้าไม่ขอยก็
เมากาวเดี๋ยวก็เศร้าดาว
เจ้าไม่ขอยก็ปีนเสาโดมมือเลยเจ้าเลย
ไปปีนไปทำความสะอาดเถอะบ่
เบิ่งในหัวนั่นก็โดด
อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันห่างเดี๋ยวผมแก้ให้ เจ้าไม่กับปีนเสาโดมหาเนี่ยไม่สามารถไปเอารถ
จังน้อยก็ดึงดาวแล้วซุ่มดมซุ่มถือกาวหลายๆนี่ทุกไฟดึงก้อนไฟละบัดนี้พี่น้อง
ไปนะ
ต้องหาแนวมาลองเว้ย เอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องไป ฮ้อน ฝนก็สิตกว่าฝนมืดๆมืดมาแล้วทางฝน
มันเอาเนาะแม่
แม่นเอาคักอีหลีมื้อนี้ แดดก็บ่เท่าใดเด้อแต่ว่าว่านโอ้ยแดดเปรี้ยงจนฮอด6 โมงแลง แดดน่ะ ไปหาบักไส้
ถามหาแต่หมักทราย
ของให้สม
หมักทรายคือหยังเกาะ
หา หาได้เด้อบัดนี้ วันมื้อเช้าก็บ่อยากเว้าแฮง ข้อยไปหาซื้อกล้วย สิมาเฮ็ดของหวาน ให้เกมบอล แล้ววันนี้
อ่ะยึดนี่ เออเอา
<laughs>
<laughs> ปลายเหตุ เป่าให้ฟัง
ว่าสิไปบ้านขามเรียน ไปหมองใดเขาไปหมองนึงว่ามันกล้วยมันเหมิดไปหมองนึงว่าเขาจะเอาไปขายบ้านหวายพะนะ ไม่ได้เพื่อนพีวิทย์พาแม่พาไป หน้าวัดป่ามันมีขายอยู่เห็นร้านขายกล้วยอยู่พะนะ ไปก็แต่เช้าเสร็จแล้ว7 โมง เจ้าของร้านเขาท่านนะเปิดร้านกล้วยเอเล่อยู่ ไปมาเมียส่วนเขา กลับมาบ้านบัดนี้ มาหอด ท้ายวัด จังใดจัง
<laughs> เราซะก่อน
แบตเตอรี่รถข่อยเบิดแล้วพากันได้ไป
อีใดอีใด แบตอีใด
แบตอีสมนี่แล้ว
อีสม อีสมมันทำเหตุ
อีสมทำเหตุพาข่อย เข้ากันมาหอดร้านขายก๋วยเตี๋ยวทั้งๆที่ข่อยบ่มักก๋วยเตี๋ยวเลย จำเป็นข่อยก็ต้องได้สั่งกิน <laughs> มีดผู้ละถ้วย ก็เลยละเลียตนเขาว่าได้ขอชาติน้ำเขาเนาะ ก็เลยสั่งแต่ถุงมาหาลูกที่บ้านอีก2 ถุง ขอชาร์จแบตเขา
แต่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆแม่
แม่นก๋วยเตี๋ยวแซ่บอีหลี
น้องน้องบอยกินบอกว่าแซ่บ
แม่นนายบอยก็ว่าอุ้ยอันก๋วยเตี๋ยวร้านใดแม่คือแซ่บแท้เพิ่นว่า
อืมเราบ่เคยเว้าเด้ว่าแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนมโชยแม่น
อันนี้เรามา
เราบัดนี้ขี่จากร้านขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
มาฮอดบ้านกับเรียน เบิดอีก ไปขอ ชาติเงี้ยหลานสาวอยู่ในบ้านกับเพื่อนอีก ครึ่งชั่วโมง โอ้ยจังมาฮอดไปแต่7 โมงว่า3 โมง4 โมงจังมาฮอดเฮียน
4โมงจังหวันน้องตื่นแล้ว
กันมากันมันเขาตื่นก่อนนี่
น้องตื่นแล้วแม่น้องเฮ็ดงานแล้ว
เราอยากหัว
ฟ้าวเฮ็ดกับข้าว
อีสม อีสมเฮ็ดเหตุ
อันลูกชายตื่นเห็นลูกชายตื่นแล้วฟ้าว
บ่แม่นข่อยซื้อปิ้งปลามาไว้แล้วซั่นเด้
คุกลี้คุกลุยหากับข้าว เออ
ซื้อปิ้งปลามาแล้วกับข้าวก็จะขึ้นโต๊ะไว้ให้แล้วแล้วคิดว่าไปกันหาตื่นก่อนก็คือสิบ่เป็นหยัง
เตรียมไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ขึ้นโต๊ะ บ่ทันได้ปรุงสำเร็จ
อยาก ผู้พาไปก็เฮาพาหัวเขาหัว จมให้แม่กินแม่เจ้า
เอาจะไปไกลก็บ่ชาร์จแบต
ไปไกลกับเจ้าว่าสิมาแก่บางเมียนเจ้าพากับเขามาหอดได้มั้ง มันก็เบิดตัวแม่บ่สาชาติชั่วโมงเดียวนึงพะนะ มันนี่เขาชาติให้โดนบ่ได้ดู อันนั้น
ผักอินเอาไปให้น้อง ดีนะพี่น้องผักพวกที่ชาร์จแบตไปนำ
อันนี้บ่เอาออกจากท้ายรถจักเที่ยนี่แต่ว่าบ่ทันไปเกียร์ปลาอยู่เด้มื้อนี้ฝนก็สิตกเพราะฝนแล้วบ่ไปดอก
จะไปก็ฟ้าวไป
บ่
อ่ะไปเลย
บ่ไป
บ่ตกดอกฝนนั่น
บ่ฝนบ่ตกก็บ่ไปละค่ำแล้ว
อืม
ย้านงู
เอาไปอุ้ย ความขี้คร้านวางยานงู
เอากองมามาเพิ่นเอามาให้ผู้ใดนั่น
บ่ดอกกล่องซื่อๆ
ติ
จ้า <laughs>
นี่ถึงกองซื่อๆ
กล่องซื่อๆกล่องมาม่าแต่ว่าของข้างในบ่แม่น
ติโอ้ ตัวหลอกกันด้วย พอแล้วพอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่เบิดมื้อ
หลายหลายอย่างอยู่แต่ว่าสิไปสร้างก็คือแล้วรถแบตเบิด
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ
ช่องใดจ๊ะ
ช่องของแม่แตนใจเกินร้อย พูดปลาห้องพี่น้อง
โอ้เสียงฟ้าฮ้องบึมๆๆๆ
โอ้ยซ้ำนี่ก็เด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย